ขายหรือบ่ขายบ่ขายตัวนี้ครับ ออกมาแล้วครับพี่น้องโอ้
โอ้
ใส่ไงเลยครับวันเป็นขายบ่ขายตัวนี้
ไข่มือกู
เอาถือกันนะ
ตัวน้อยไก่
โอ
บักไง
้ไม้แต้มแรกครับแต้มแรก แจ๋วเลยครับพี่น้อง
เว้ยเว้ยเว้ย
เยี่ยมเลยครับ
อยากกินต้มปลาไหล
ครับผมสวัสดีครับกินมื้อนี้สิพามาเบิ่งการใส่ปลาไหลครับ ใส่เอียน
ทำได้แม่นหมันรวด
คันได้แล้วมันหมานฝนก็กำลังสิ มาลุ่มพุ่มเผามาสิตกเด้อเดี๋ยวนี้
ก็กูเรียน
เอามาเบิ่งครับก่อนอื่นเฮาก็ไปเบิ่งหาหูซะกัน พุ่นมื้อนี้เฮามากับพานปูดเด้อครับ พานปูดเรากำลังหาหูใหม่ ครับ
โอ้ยไม่ก็มีไม่หาเอาทรมาน
ไม้กับที่เป็นสาน้ำบ้านเฮานี่แหละครับ ไม้นะครับ เนี่ยที่ใส่
เดี๋ยวจะหาได้
แล้วแต่สิหาได้กบเขียดน้อยก็ว่าไปหมูไก่ ยังได้เบิดนะครับ
ผมอยากกินเลย
นี่แหละครับหูปลาไหลนะครับเราต้องหาหูซะกันหูมันก็สีน้ำ นี่แหละน้ำคางน้ำ หูสาเฮา ก็คอยจกคอยหาเบิง
เฮา
คันนั้นเป็นโกนเป็นใดนั่นก็เอามือจกเบิง อาจสิระวังเล็กน้อยนะครับเพื่อมีงูป่างูนั่นงูนี่
ชั่วเลย
อันใดงูป่าก็ไปเฮ็ดน้ำซั่วก็ได้คือกัน <laughs> ครับผม นี่พันปูดเรา พอแล้วหูหนึ่งนี่มาเบิ่งวิธีใส่นะครับ
งูกับปู
ครับผม เราก็เอาเหยื่อใส่เบ็ดใส่กันก่อนอื่น หาหูหาไม้มาแทงทางมาลง หูมันอยู่ใส่
งูกับปูวะ เดี๋ยว
นะครับ ทางเบิงแทงเบิงแง่เบิงหูมันไปทางใดเขาจึงสิแง่ลงถึก ครับ ได้เขียดน้อยแห้งดีเด้อครับขั้นแง่นี่ขั้นเขียดน้อยหน่อยๆนี่ พอดีปากเย็นน่ะนะโลด แง่ใหญ่กับตัวใหญ่แง่น้อยกับตัวน้อย ซ้ำกันนั่นแหละครับกับคน คัน ตัวใหญ่ มันก็สิผู้ใหญ่แขนใหญ่ขาใหญ่
ถ้าตัวน้อยแต่กินตัวใหญ่ไม่ได้ก็จบนะครับเหยื่อใหญ่
นี่ครับก็หาไม้หาไหลน้ำมูนี่ล่ะ อันนี้ก็เป็นสา
หาคน
ผักตบหลายหลายนี่ สาไม้ผักตบแห้งดีนะครับ ปลาไหลมันสิมักอยู่น้ำ ไม้น้ำ ปลาหกๆครับ
ใส่น้ำโดเลย หูดอก
เพราะว่าการหาหูปลาไหลเนี่ยมันก็ต้องใช้ วิจารณญาณความเชี่ยวชาญ แหน่จักหน่อย
50
นี่ครับใส่เหยื่อเขาก็เอาปลายไม้นี่ก็ใส่กับปลายเบ็ดใส่เหยื่อนะเขาก็ทางลงหูมันบัด คันนั้นมีตัวอยู่ใกล้นะครับดีบ่ดีกินคามือเด้อครับพี่น้อง โอ้
กระปู
อันนี้เป็นนั่น ว่าครับธรรมชาติบ้านเรา มีปลากระเดิดมีปลาซิว มึงนะครับ
มึงใบมึงเจ้
ผลงานสิเป็นยังไง
หูใหญ่หูหน่อยมันเขียบลงอีกเลย
นะครับบ้านนี้ ท้ายเบ็ดนะครับเราก็หาไม้มาขัดไว้จังซี่เด้อ
มึงใบมึงหูนี่เงี้ยลงไงเงี้ยเดี๋ยว
เนี่ยจังได๋หาถือกล่องอยู่
ละเอียดนี่คือไป
นี่ครับ ไม่คัดหูไว้นะครับแล้วเราก็ปักไว้เพื่อสิ เวลาปลาไหลมันดึงมันก็สิ บ่ลงตามมันนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือยังมีปฏิกิริยาไหลสายไหลนี่แหละครับลึดๆ
ได้อยู่
ไหลหน่อยๆว่างั้น
ก็ยังค่อยๆไหลเนี่ย
บ่แม่นนะครับร้อนนะครับ บาดได้แท้แม่นร้อนตัวนี้
มึงใบมึงหูเดี๋ยวหูใหญ่กว่ามึงไป
<laughs> อ๋อ
มึงใบมึงเลย
นี่เขาก็เช็คเบิ่งหู ป๊าดจือวือเลย
อย่าลงอีกไหมพี่
แล้วว่าตัวใหญ่คักดีครับนี่
ไม่ห่างตัวนี้ หลอมหู น้ำมันขึ้นไหลมัน
เราก็ทาไว้สักพักนะครับ
ที่ไหนยังไม่ทำ เห็นร้านพี่ท้องบ่
สานี่เขาได้สองหูเด้อครับ
ตัดตัว
เขาหาได้สองหู เดี๋ยวเราไปเบิ่งอีกสาหนึ่งสักกัน นี่นะครับสายที่เขาใส่นะครับเขาก็
เอาเนี่ยมาเบ็ดหนึ่ง
เป็น
พี่โด
สาย PE นะครับ
พี่โดพี่โด
ฮะ
มีปฏิกิริยาของจริง ดู เนี่ย คอยดูนะสายจะกระดิก
ครับผมก็ยังมีอาการด้วยครับ ตั้งนี้มีอาการด้วยครับเบิ้ง นี่นะครับสายเบิ้งสาย นี่ครับมีอาการนะครับ นี่บ่พอข้าวด้วยครับบ่พอข้าวมีอาการแล้ว
มันตกใจอ่ะ
คันซ้ายไหลก็คือถือว่า
แมง แมงอะไรครับเนี่ย
ได้การนะครับ
แมงอะไรครับเนี่ย
กินแบบอันนี้คือแบบมีระแวงครับ ระแวงเนี่ยจักหน่อย เนี่ย เงียบนะครับเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ผมว่ามีตัวแท้ครับหูนี่ หวังผลครับหวังผล หวังผลเลยล่ะครับ
ผมว่ามันกินตั้งแต่สายมันยังไม่เดิน
ครับผม นี่ก็เป็นสาที่สองนะครับ ไม้ที่สองกับอีกสาหนึ่งครับ เดี๋ยวให้เบิ่งกันว่าสิ หาพอจะหูเด้อครับ โอ้สากับจะเป็นหก
เห็ดก็มาเห็ดอยู่ในครับ
นี่ครับไม้สาบ้านเฮานี่นะครับ แต่ว่าหน้าแล้งเฮาก็ต้องหน้ายามตึกแหตึกใดเฮาก็ต้องเบิ่งนำครับว่า เอียนเคยอยู่สาใด ใส่เบ็ดถึก อันน้ำหน้านี่ ใกล้สาอยู่หม้องใดครับหน้าแล้งเฮาก็มาลองยามมันเบิ่ง ครับแต่มันเคยมีมันก็มีครับ บ่เคยพลาดครับจัดให้ตลอด ครับพานปูดนี่เราได้ทุก อนุ สัตว์ตัวครับ หาได้เบิดทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าจะเป็นงูเหี่ยวเกี่ยวขอ กบอึ่ง หนูนา แม้กระทั่งบาง
คือว่า อันนี้ เหนียวโพด
เดี๋ยวเราก็สิพาไปเบิ่ง แต่ละอย่างครับ วิธีการหากินนำบ้านเรา
นี่เด้
เป็นยังไงพันโอ้นี่โซโวเลยนี่แม่นอยู่ทำไมวัด
นี่เด้ โอ้ยยากแท้
อันนี้หูนั่นเพิ่นว่าแย่ยากครับ เดี๋ยวให้เบิ่งหูนี่กัน
อยากตันดิ
เป็นจังได มันบ่ได้แย่โดดมันก็ตันเป็นธรรมดา โอ้อันนี้ซื้อวือเลยครับ
โอ้มีหอดลูกมัน ใส่ผ้าอ้อมเลียนตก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  แม่เว้ย
ลูกเอียนใส่ผ้าอ่อนแลมขึ้นมาแล้วหั่นเพิ่นว่า
มันอยู่วันฟ้อนใส่ปากกูเลยบัดเอ้า เบ็ดกูดวงเดอะไรล่ะ กูบ่มีเบ็ดบัด โอ้ยไม่เชื่อ เบ็ดอยู่สิ
จากละพานเจ้าไว้ใส่
บ่ได้จับดิ
อ้าว เอามาใหม่ไหม เอาตะขอเบ็ดมาใหม่ดูครับ
แบบนี้
เที่ยวอยู่นี่
จังมาสั่ง
เอาไหมเฮ็ดไหมเฮ็ดไหม
อย่างโน้
บีบให้มันพันกัน
นะครับเบ็ดเฮาที่เฮาเตรียมไว้
จะสิพันกันคือ อะไรนี่นะโอ้
เอา เนี่ย
เฮ้ย เอาไอ้
เนี่ย
เฮียอยู่ติ อย่างเนาะมันมาวุ่นวายคักเถอะวะเฮ้ย
ใส่
มันอ่อนอัวไหม ต้องไอ้เนี่ยบ่เห็น หู
นะครับวิธีใส่เหยื่อ
นี่หลอกเช็ดมือ โอ้ จบแล้วเก่งไม่ได้กู เนาะ โอ้ จบแล้วเก่งไม่ได้กู
พ่อบ่พัน
เข้ามาไหม
นี่
โอ้ใส่ประหยัดครับเนาะ
นี่ละมันยังอันบ่พลาด ผมหน่อยๆก็ถือกรวดนี่
ก็บอกว่าจะนี้นึงเพื่อมันกินข้าว
<laughs> เหยื่อก็แบบประหยัดตัวครับ มื้อนี้เราใส่เป็นนั่น เนื้อไก่เด้อครับ
ไก่หรือหมูนี่
ไก่
ผมไม่ได้กินครับ
กิน ดูดจืดว่าแต่ข้าวมันกินเบิด
กินอยู่เนาะ
หมูเราผลิตขาบ่ทันเด้อครับ
ไปหาเกียดเลย
มันดีนี่ กบบ่
มันหลอกกันตรงว่าปีเลย
กินคูรูคูรูอยู่นี่บ่
ว่าหักไตใช่ไหม
นี่หยังล่ะแค่พี่น้อง
หลอกมันหลอกคือคน
ไหลไหลลัวไหลลวงลงหั่นนี่ดูขากๆลง
หลอกคือคนครับ
สิทับหำเอาจักบาทเด้ นี่ครับเราก็แหย่ลงไปแหย่ได้ลึกเท่าใดแฮ่งดีครับ คันหูมันโค้งเราก็หาแนวที่โค้งๆนะครับ นี่ คือบ่แม่นกบบ่ ตาเหลี่ยมเมาๆ กบอิหยังคือสิไหลลงขากๆจั่งซั้น
มันจะมียังไง ไม่มีหรอก
ฟ้าใส่จักบาทกันนะ
ว่าหักไตหัวเงินโดดลงมาจากที่สูง ว่าผู้ว่าเตือน หูออกมันเป็น โอ้กินมันเนาะไก่กิน เสียแล้ว แต่ย้อนมันบ่กินจากอยู่กูว่าอยู่จังได๋
เดี๋ยวก็รู้ว่าหมูหรือจ่า
เดี๋ยวมันคือเขาคือเปียกคือเขาเฉย
หามึงอีกครับหามันมีหูอีก
นี่อยู่แล้ว
โอ้
มันคือ
ตาก็หกหก
คู่เดียวกันมั้ง
บ้ามันหามันคนละตัว
คู่ออกมัน นี่มัน คู่ใจน้ำ จางฟัง นี่ผักใหญ่เนี่ย
จางปางฝ่าหูจูเลยพี่น้อง
โอ้เขียนมาใจเนี่ย โอ้โห เป็นลายก็เป็น โอ้โหแต่มันเป็นตัวอันนี้เลย
จริงเลยพัน
มันกินบ่ ใส่มาหมดแล้วใส่หัวหมาหมู เดียวกัน
เย็นตัวเดียวกันครับเพิ่นว่า พานเพิ่นว่า
โอ้ยถ่าย
เอาตานี่เขาก็สิ
เห็นว่ามันเรียน
โอ้เบิ่งที่ละน้ำแล่นจูดๆออก
เตือนถึง เหยียบมัน เหยียบคือว่ามีแต่สายหน่อยโอ้ ปุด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 
ครับนี่ก็สาที่สามนะครับ งูนี่อลังการหันพันแล้วว่ะ โอ้ใส่ขนาดลงไปเบิ่งกันนะ เป็นยังไง โอ้หูบักใหญ่เลยครับ วานหูเบิ่ง
มีถุงใส่อยู่ดิ
มา
สมมาดุลกับหูเนี่ย
สานี่ก็สาผักตบเพื่อนครับ
พี่น้องเขาเบิดนั่นแหละ
เมาไว้เบิดแล้วสานำมัน
นี่สิได้ขายเอียนซื้อสาตัวมัน
อ๋อ ใช่ครับ ทำรัดมันไว้
ว่ากูคือคักวะ กูคือคักจังได๋เมียกูว่า แต่เอียนเห็นโตเอียนมาเมีย
นี่นะครับนี่เป็นเหยื่อเขียดเด้อบาดนี่เพิ่นว่าเหยื่อไก่มันบ่มาตรฐานนั่น ใส่เหยื่อเขียดเด้อครับนี่มันจังเหยื่อมัน <coughs> คันบ่มีก็เอาหมูว่าซั่นเพิ่นว่า
มันสิซื้อเหยียมสิ บ่คอแห้ง
โอ้ยพุ่นอยู่หน้ารถพุ่น นะครับใส่ปลายไม้ก็แย่ลง เบิ่ง
มึงอึกอักเลยป่ะ
น้ำบุดบัดโลดครับ
กินคามือบ่กู
เบิ่งนะครับมึง อาการหูนี่
ดึกคามือกูเลยเด้อตบ มือหัดมือกูหัดนิ้วกูแม่งเสีย เอาออกมาทัน
โอ้ไหลแล้วครับไหลแล้วไหลแล้วสายไหลแล้วครับ ไหลแล้วครับ เบิ่งนะครับนี่เบิ่งสาย
อย่าเลี้ยงสายไหลขึ้นหลาน
โอ้เงี้ยเขียดนี่มันของแท้แน่นอนนี่ดีครับ สายไหลลงข้ามมือเลยครับบางหันนี่ สำหรับหูนี่นะครับ ของพานปูด
คิดนะ ตรงนี้อีกหูหนึ่ง ก็ตัวใหญ่อยู่หูหนึ่งครับ ยืนได้ดิ แล้วไปแคบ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 หาเจ้าหาอย่างนี้
<laughs> จังหวะนี้ยังนิ่งนะครับ แต่ว่าหันนี่ดูดลงไปแล้วหูใหญ่ครับเป็น ใส่ใหญ่ครับเอาดึงแล้วครับดูดแล้วดูดแล้ว นิ่งนะครับ มีน้ำ บุกบิกบุกบิกขึ้นทางพี่แล้ว ทาง <coughs> ไปแล้วครับไปแล้ว เบิ่งตาเบิ่งเขาสิได้วัดขามือบ่ กำลังโดดนะครับ กำลังโดด
ดีย่าวันนี้
กำลังเลียนะครับ คือบ่กลืนจักเทื่อละเลียอยู่หั่นล่ะ
เลียเพื่อที่จะเข้าง่ายๆเลย เลียปุ๊บไหลปื๊ดเลยแล้ว
กินแบบนี้แล้วมันดี ดีก็บอกตึ้ง ตึ้ง มันค่อยอื่นอิบอิบอิบไปเลย เลิก เลิก
นี่ครับ หาหูเขาก็หาน้ำคูน้ำคางนี่แหละครับพี่น้อง
นี่ลักใส่เบ็ดยันขาเขาเจ้าไป
หาตบๆครับ
วางยัน วันเพิ่นแน่เลยฉันบ่ตั้งว่าที่มันดึงลากแห้งเลยนี่ ตอนยก
ไปแล้วครับไปแล้วครับ กำลังไปเรื่อยๆครับ ใกล้สิเบิดเชือกแล้วครับนี่ ครับเหลืออยู่ขอนหนึ่งครับ สุดเชือกเขาก็สิล่ำเลยนะครับเขาสิวัดเลยนะครับ
พี่หรือผู้ใดบ่
ไว้มันอยู่ตามสบาย อย่าใครเยอะ
ไอ้
โอ้ใครซ้ำครับพี่น้อง ใครหรือบ่ใครบ่ใครตัวนี้ครับ โอ้ออกมาแล้วครับพี่น้องโอ้ ใส่ไงเลยครับว่ามันใครบ่ใครตัวนี้ ใครมือกู <laughs> เอาถือกันนะ
ตัวน้อยใส่
โอ้ไม้แต้มแรกครับแต้มแรก แจ๋วเลยครับพี่น้อง
เว้ยเว้ยเว้ย
เยี่ยมเลยครับ
อยากกินต้มปลาไหลเป็นเหตุนะทุกคน
เยี่ยมเยี่ยมเลยครับ
มาเอาเบ็ดมาอีก
อยู่ใส่ระเบ็ดที่นี่ ไอ้อยู่มือข่อย
วาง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  วางสักกันมันปวดปาก นี่คือเงียเขียดนะครับแต่การของเพิ่นอีหลีครับ สุดยอดครับผม นี่ก็หูที่สองนะครับ <coughs> ในไม้นี่นะครับไม้สานี่ เราก็หากันแบบเรียวๆนะครับ
เกิดจังได
อาจสิช้าใช้เวลาเนี่ยจักหน่อย แต่ว่า 100%แน่นอนครับกับพานปูด
พี่โด่งตัวนี้กินไม่ค่อยเล็กเลยพี่
มันก็คือแบบนี้ คือบ่เห็นกิน
ตัวนี้กินไม่ค่อยเล็ก
อดดิล่ะ
โอ้ฟ้าฝนก็บึ้มบ้ามบึ้มบ้ามมาบ้านพี่น้อง หูที่สองนะครับถามว่าเป็นยังไง สิไหลคามือคือจังงานบ่
เยี่ยมเยี่ยม นักกันเลย บ่มีหู
โอ้นี่หูหนึ่งครับพอแล้วครับบัดนี้ หูสอดเพิ่น น้ำไหลหยุดๆเลยครับ เอาไม้แหย่ ดูนะครับ
มันออกแห้งคันขึ้นมากินจักหน่อยต้องไปป้อนเจ้าปลามันก็ออกนี่
หูนี่สิเหมาะสมกว่าครับกับหูนั่นเพิ่นว่า นี่ใส่เหยื่อแล้ว
ตื้นเลย ลงเลย ดับมือพี่ตัวนี้ งูดังตบรถ
อู้
นี่ตบอย่างนี้
เสียงดูดดังตบเลยพี่น้องน้ำบุดบุดขึ้นละบัดนี้ อู้ขาหมองอีกซะเนาะนี่หูนี่ เบิ่งครับสิมานบ่
มันตื้น ตื้นมันอาจจะยัง ตื้น
ตื่นว่าซั่นครับเพิ่นว่า ข้าบ่ถือว่าซั่น แย่ไหมครับ
โอ้หลุดจำ
ปลาไหลมันกัดมือด้วยเหรอพี่
นี่หา มันหูสิโอ้เงี้ยมันโค้ง ดักดักมันอยู่ มันบิดบิด เนี่ยครับ
เขียดกระไรครับ ขาเนี่ย
มุมนี่หลายเกี่ยว
แย่ไหมว่าซั่นเพิ่นว่า
แง่อยู่นี่แหละ
แย่อีกแล้วรอบสามแล้ว พรานปูดแล้วมักแย่ตัว <coughs> สุดใหม่เลยครับบัดนี้ เอ้า <laughs> กว่าน้ำไม่ขึ้นมาครับบ่ได้เอาแย่ไม่อีก ครับสิเป็นจั่งใดครับงูนี่ น่าจะได้ใช้เวลาจักหน่อย บ่เป็นหยังครับ
ถือหูนี่เลย หูไปหาหูนั่นบ่ นี่ฝากให้อุ่น นี่อะไรตัว งามเลย
มีอาการนิดหน่อยนะครับ
อิหยังที่ไหลเหรอ พวกอักพวกอัก
ลมหู มาไปเบิ่งหูกันต่อครับ
ลมบัวลม
มันพ้อหูใหญ่ดอก เพิ่นว่าลมบัวโลด พรานปูด
ลมเอียง
นี่ครับ หูหานำประมาณนี้ครับ
พี่โด่งไปฉายคาดหัวหน่อยพี่ ตกตีลังกา